ช่วงนี้ยินดีต้อนรับชาวนาด้วยแล้วกันนะครับ ชาวนาการตรวจชา ของคุยยกมาสุดคุยยกมาแล้วนะพี่
และอีนู่นแม่ใครอ่ะ ลูกมึงไง
ลูกกู
อ่ะ แล้ววันนั้นที่กูช่วยอ่ะ
อ้าว
ของกู ของกู
ไง มึงไปยังไงฮะ
เหี้ยจะมาแจกว่ากู
แค่นี้เหรอคะ
สี่ห้า โอ้โห
วางบนพานเลย
ไอ้เหี้ย มึงนี่จับลึกกว่าเมียกูอีกนะเนี่ย เมียกูไม่เคยช้อนขนาดนี้เลยนะเนี่ย
โดนเหรอนะ ยังไม่ได้โดนอะไรเลย
โดน
อ้าว เมื่อกี้โดนเหรอ
ใช่ นั่นน่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเลยล่ะน่ะ
นี่เป็นสะดือจุดเหรอคะตรงนั้น
จะยี่
อดีตสะดุดจำได้ จะใช่ลูกฉัน หรือไม่ใช่ แม่สุดทำใจนิ่งเฉย มองเขาทั้งสองต้องสะดุด มองเขาทั้งสองต้องสับสน ใบหน้าเหมือนคนคุ้นเคย
เฮ้ย อยู่ทำไม
สวยจังเลย สวยจริงสวยจัง สวยจนน่ารำคาญ
นะครับ ก็มีรักกับพาราวดีทำนะครับ กับการแสดงในท้องเรื่องคนสองเมีย
กลางใจ
แม่สวยจริงนะ สวยจริงนะ สวยจริงๆ นะแม่หาจิกไซ ช่างสวยบาดจิตบาดใจอะลูก แม่สวยใช่ไรจริงนะน้อง แม่ผิวบางๆ ขาวโบ๊ะโบ๊ะ พี่อยากจะโจ๊ะจริงจังโจ๊ะ
เข้ามา
เพิ่นว่าข้าพเจ้าเป็นแขกต่างมาชมบุญบารมี แต่ว่า
ผัดพริกอร่อยดีเฮปลาดุกกระดุกกระดิกไม่วางกาเก
ฉากแรกพบกับนางเอกจากเมืองอ่างทองเขีย
หนักโลกหมดหวัง